เห็นบอมอยู่บนหัว
นี่แน่ยิงขามันโอ้โอ้มองไม่เห็นโอ้มองไม่เห็นมองไม่เห็น กูมองเห็นมึงมองเห็นเว้ย
One op four remaining.
เฮ้ย เฮ้ยสบายให้โชว์เรียบร้อยแตกอยู่ไหนวะ
ไหนวะ
อยู่ไหนวะ
อ้าวอยู่ไหนอะ
Located the defuser.
โอ้โหมึงวาง
Destroy it.
เฮ้ยรอดเฉยพลังแห่ง ACOG ไกลเหลือเกิน <laughs> ไม่ชินเลย
เอคอก
แต่ก่อน
เอคอกเจเจเกอร์อันตรายใช่ไหม
คือมันมันหายไปนานเนี่ยเพิ่งพอเล่นปุ๊บไกลจัง
You have disabled the bomb defuser.
ครับ
Good work.
<laughs> โคตรไกลเลย
Mission successful.
ซูมแบบอื้อเลยอ่ะสุดยอด สวัสดีครับชาวเดสเกมทุกท่านหนึ่งผม gongza นะครับวันนี้ทุกท่านหนึ่งกันในเกม RainbowSix Siege กันอีกแล้วนะครับซึ่งวันนี้ผมเห็นโหมดใหม่ล่าสุดนะฮะ เออ นี่ Legacy ครับโหมดนี้เขาบอกว่าเป็นโหมดนี่เลยฮะ เล่นแมตช์ระเบิดด้วย ยี่สิบ เจ้าหน้าที่ที่เบิกเบิกทางและคลังยุทโธปกรณ์ที่เคยนำเสนอการเปิดตัวในซีดในปีเดือนในเดือนธันวา สองพันสิบห้า คือเราจะเล่น patch ปี สองพันสิบห้า นั่นเองครับผมอ่าฮะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างแปลกใหม่ดีนะฮะเรามาลุยกันเลยดีกว่า
Proceed to bomb's location and defuse it.
โอ้เข้ามาแล้วเข้ามากลางเกมเดี๋ยวนะ ปี สองพันสิบห้า มีกล้องนี้แล้วเหรอฮะ มันมีกล้องนี้แล้วเหรอ เฮ้ย ACOG ด้วยวะ
Op four last stop standing.
เฮ้ย Bandit ก็ต้องมี ACOG เชื่อผมอย่างนี้ เฮ้ย ดูดีดูดี
Bomb has been located.
แล้วบทตกข้างนอกเหรอเอาสวยเอา ได้เฉยเลย
Op four neutralized. Success.
แล้วเข้ามากลางเกมครับทุกคน รอบที่สองมีตัวอะไรน่าเล่นมั่งคือมันจะมีตัวละครแค่เป็นไอ้นี่เก่าหมดเลยเหรอ นี่ไงเจเกอร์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 มีนี่ยังมี ACOG เอ้ยเจเกอร์มี ACOG Can I have Jäger? No อาชันก้านี่มันมีแล้วเหรอ I give you bandit ได้ อะ บ้าเอ้ยฉันเล่นหมอหมอหมอติดกล้องติดก็ไม่เอ้า ไหนบอก patch เก่าทำไมหมอมีกล้องไกลวะ อุตส่าห์เขาบอกว่าจะขอเล่นผมอุตส่าห์เปลี่ยนตัวให้ ผมเสียใจห
Secure the area.
มอมีกล้องนี้เหรอวะตอน
Keep the bombs protected.
<laughs> สมัยก่อนเนี่ยถามจริง ถามหน่อยได้ไหม เอ๊บวางให้หมดเอ๊บ สมัยก่อนนี่คือ reinforce นานขึ้นด้วยปะ เฮ้ยสมัยก่อนไม่ได้เนี่ย reinforce ยังมีครบอยู่เลยถ้าเป็นสมัยก่อนจริง reinforce ต้องไม่มีนะ
Ten seconds to insertion.
<laughs> reinforce ต้องแบบอะไรนะ เฮ้ยโล่ที่ตอนนี้ด็อกไม่มีแล้วนี่ตอนนี้ด็อกมีเป็น
Five seconds left.
อะไรนะ มีเป็นชื่ออะไรนะเอ่อติดกล้องกับ
Surveillance on bomb. Op four has a defuser.
เพื่อน แปะเลยเหรอ โอเค <laughs> เพื่อนแปะเลยเหรอโอเค อ่ะวางไว้อ่ะฮะ โนสนายยิงไหมให้ทาย
Be advised, Op four has located a bomb.
เอ้ยแปะเลยไม่ต้องเข้า แปะเลยไม่ต้องเข้าใดทั้งสิ้นครับผม มาพวกพี่ เฮ้ยจริงจังปะเนี่ยเฮ้ยปิดอย่างนี้ <laughs> อะไรกันครับเนี่ย โอ้ my god เฮ้ยสู้มันเพื่อน สู้มัน สู้มันอะไรเพื่อนสู้มัน สู้มันเอาไปโดนเพื่อนสู้มันสู้มันเออนั่นแหละเออเพื่อนเลือดหมดเอาเอาเอา เออ ไป <laughs> เขาเล่นปั่นจังวะคนนี้ <laughs> ปั่นเกินอะไรกันครับเนี่ย goodbye <laughs> เขาปั่นจังวะ เย้ย เออ เฮ้ยเฮ้ยเข้ามาดิเพื่อนเข้ามา
A bomb has been located by Op four.
เออ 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 เออเดี๋ยเออเดี๋ยโลโลสั่นเดี๋ยโลสั่นเดี๋ยเออโลสั่นเดี๋ยพีกบ้างพีกบ้าง เออ โลก่อน เอ้า
Operator standing.
อุ้ย
One Op four remaining.
อะไรครับเนี่ย เพื่อนตายหมดแล้ว <laughs> อะไรวะ ลาดแอด เพื่อน เพื่อนลาดแอดเหรอครับเพื่อน โอ้ my god
Fifteen seconds.
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยของจริง
Op four eliminated. Mission successful.
ของจริง เฮ้ย drop shot <laughs> drop shot ครับผม drop <laughs> ไอ้สามสามฟังว่ะไอ้ของจริงผมชอบนี่ผมชอบ นี่มันไม่ได้ feeling เล่นเหมือนเดิมไหนเลยครับแค่มันมีตัวละครน้อยแค่นี้ เฮ้ยผมจะเล่นแอดพี่ขอแอดไม่ทัน แล้วตัวแต่ก่อนมีตัวอะไรมั่งอะ บิดมันก็ไม่มีตัวอะไรนะ มอนเทดเหรอทวิตทวิตมี ACOG ไหม ทวิตก็ไม่มีอ่ะอ้าว ก็บอกเนี้ย ตอนนี้มี ACOG ก็ไม่มี ไหนไหนบอกอันเก่าอ่ะ มันเล่น sniper rifle เลย เออไหนบอกมีเอคง ACOG นายโกหกเรานี่นะ <laughs> แต่ผมว่าได้อยู่ อ่าฮะมันย้อนวันวานไปเล่นวันวานที่มีตัวละครแค่สิบตัวครับ ใช่ไหม เออ ฮึบอย่า เอ่อตรงนี้แล้วกันนะ ครับ
You must locate and defuse a bomb.
ไปครับ ปีนบันไดไปยิงมันตรงนี้ปะวะใช่ปะ ใช่ใช่ใช่ เสียวออกมายิงมันนะ ฮึบ สมัยก่อนมันมันเป็นมันไม่ใช่กล้องอย่างนี้นี่สมัยก่อนนะ โอ้พี่เราไปฝั่งนู้นไหม ฝั่งนู้นมันลงได้ไหมอ่ะหรือมันต้องเดินอ้อม ACOG นี่วะ มีตัวป่ะ ระเบิดอยู่ไหนอะ โอเค เพลินเลยเพื่อนแม่ เดินมาวางกันอย่างนี้เลยแหละครับ <laughs> เออเฮ้ยเฮ้ย เพื่อนเรายิงทะลุนะ เฮ้ยข้างในอ่ะ มันยิงเราไม่ได้นะทุกคน reload ก่อน reload ก่อนเหลือนัดเดียวฮึบ เออเฮ้ยทะลุแล้ว อุ้ยมีโผล่หัว โผล่เปล่าแอบ เพื่อนโผล่ผมยิงไอ้แน่แน่ เฮ้ย สมโดนหัวเหรอเออเด เอาเด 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 นี่โยนระเบิดนี่เอาดิเพื่อนเอาดิเพื่อน เออ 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 พังได้ยังเฮ้ย
Located a bomb.
ตายครับ
Last operator standing.
สวย โอ้สวยพี่สวย
Op four neutralized. Mission successful.
สวยพี่สวยอ๋อเรียกว่าโผล่หัวพอดียิงโอบาบ้าเลยเมื่อกี้ <laughs> เออโอ้โหแม่นแม่นกริปแม่นกริปอ่าชนะแล้วอ่ะ โอ้อะไรวะเนี่ย โอ้แพทเก่าต้อง
เออ
โชว์ให้รู้ว่าเราคือคนที่เป็นมาจากแพทเก่าแน่นอนไว้สาม
ใช่
เอ้ยแบตแบตเก่าผมเล่นตัวนี้นี่อ่ะไป let's go
นี่เลยนี่สีแพทเก่า โหโคตรเท่ฐานใหม่
สวิตช์นี่แหละ
มานี่ดูด้วยให้รู้ว่าเรามาจากเรามาจากสมัยก่อนจริงๆดู skin ปืนด้วยไอ้
ไหนวะ
skin เฉพาะคนมีเบตาเท่านั้นนะจ๊ะเฮ้ยติ๊กกล้องได้ไงเนี่ยไอ้แบตแพทเก่าติ๊กกล้องไม่ได้
ไอ้ ไม่รู้ไม่รู้ไหม
ได้ได้
แต่ผมแต่ติดอ่ะ
เออแบบเก่า
มันมันไม่เอา ACOG มาคืน
Your drone has found a bomb.
ครับคานนี่ทีเดียวตายเลยปะวะ
ทวิตวะ ไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยไม่แน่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 
ถ้าแพทเก่าจริงอะ เฮ้ยถ้าแพทเก่าจริงทีเดียว ตายเลยนะครับคานอะ
Ten seconds to insertion.
เฮ้ยพี่พี่ต้องดูอันนี้ก่อนอะดูเส้นดูเส้นเลเซอร์มัน
แต่เลเซอร์มันทะลุเออต้องดูว่าเลเซอร์มันมันจะ เห็นเป็น
Five seconds before insertion.
แดงๆว่าเห็นเป็นแดงๆอะตายแน่นอน เฮ้ยอย่างเท่เลยครับโอ้
อันนึงนะครับขอส่งมัน
นี่ไม่ได้เล่นนาน
Castle มี ACOG อะ
ใช่เหรอ เฮ้ยอย่างเจ๋ง อันนี้น่าสนใจ
อันนี้น่า สนใจไหมไม่กล้องดูเลย
Secure the bomb.
ไหนเฮ้ย อย่างน่ากลัวเลย
โดนกู
ก็ว่าทำไมคนคนมาถึงเล่นไอ้นี่กันเล่นอะไรวะ
Castle
และเล่น Castle เล่นชื่ออะไรนะ
Jäger Bandit
เล่น Castle เล่นเออเล่นเผาอะไรอย่างเงี้ยปกติเผามันไม่ค่อยมีคนเล่นเท่าไหร่อะ
เผา เล่นเผา
เอ้ยไม่ว่ะเป็นนันเป็นอันใหม่อยู่ครับกลายเป็นอันใหม่อยู่
เดินทางกล้อง
ไต่นานจังวะเพื่อน
ฟิว
แอดว่ะ
แอปไดเมนก็
โอเคโอเค
โคตรโดบ
แฟดแฟดตรงนี้โลแฟด
อย่าไปนอนใส่มันนี่มันเดี๋ยวมันวิ่งอัด นั่นไง ตบตบสวนตบ
Op four found a bomb. You must defend it.
วิ่งตบ ยิง เรียบร้อย
ไหนวะ
One friendly remaining.
เอา
มือโลไว้
เอาปะน่ะ
โอเค
Fifteen seconds left.
ไม่โลเข้าอย่าง
ไอ้เหี้ย มาเป็นแมงมุมเลยเนี่ย
Ten seconds left. Mission critical. Bomb defuser activated.
นี่กวนตีนนะ
เอ้ารอดโดนได้ไงวะ
ไกลไกล
ไม่วางอะไรไงอ่ะ
เอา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 
มันไม่กล้าเข้าไง
เห็นบอมบนหัว
นี่แน่ยิงขามันโอ้โอ้มองไม่เห็นโอ้มองไม่เห็นมองไม่เห็น กูมองเห็นมึงมองเห็นเว้ย
One op four remaining.
เฮ้ย เฮ้ย
มึงจะไปให้โชว์เรียบร้อยแตก
ไหนวะ
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอ๋อน่ะ
อ้าวอยู่ไหนอะ
Located the defuser.
โอ้โหมึงวาง
Destroy it.
เฮ้ยรอดเฉยพลังแห่ง ACOG ไกลเหลือเกิน <laughs> ไม่ชินเลย
เอคอก
แต่ก่อน
เอคอกเจเจเกอร์อันตรายใช่ไหม
คือมันมันหายไปนานเนี่ยเพิ่งมาเล่นปุ๊บไกลจัง
You have disabled the bomb defuser.
ครับ
Good work.
<laughs> โคตรไกลเลย
Mission successful.
ซูมแบบอื้อเลยอ่ะสุดยอด แหม ACOG นี่มาดีจริงๆ
เกิน
<laughs> เทอร์ไมต์นี่แต่เทอร์ไมต์มันก็เป็น
เล่นด้วย
ACOG อยู่แล้วนี่ใช่ไหม
ทำไมมันไม่มี ACOG เลยพี่
เออเออ อ๋อ patch เก่ามันไม่มีเหรอวะ
ACOG หมดทุกตัว
สงสัยมันเพิ่งมาใส่ทีหลังมั้งสงสัยเริ่มต้นมาอาจจะยังไม่มีคือเราก็จำไม่ได้ไงมันนานละ เปิดละ
ไหนไหนยิงพังหมด
เจ็บเจ็บเจ็บ
ใครวางระเบิดวะ อยู่นี่อยู่นี่
Defuser is active.
ใครเล่น
โอเคอ้าวเพื่อนวางแล้วเหรอ
Protected at all costs.
เออพี่ใครเล่นได้ไหมตรงนั้นนะพี่ผมผม mark อะ
โอเคโอเคได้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 
เผานะเผานะ
ผมเปิดโลกลางอ่ะ
มันเผามันเผามันเผา
ตาย
Bomb has been located.
พี่วางระเบิดไว้ไหนวะนะ
นี่มันสุดโอพี
Op four last stop.
ตาย
โดนฮาร์ด
ไม่ได้อยู่นะ ตายวู
เอ้า
้
Op four eliminated.
ไม่ได้ยิงเลยครับ
very good
ผมไม่ได้ยิงเลยครับ ผมไม่ได้ยิงเลยครับ
นี่นะครับ มันก็ได้ยินสักตัวเลย
yeah เจ๋งแจ๋ว
นี่นี่มัน weapon weapon เจเกอร์
สลับสลับทุกเกมเลย <laughs> นี่สลับทุกเกมแล้วครับโอ้
เปิดไฟแล้วอ่ะไป
สลับทุกเกมเลยนะครับแหม่
เผาเผา
เออเล่นเผาดีกว่ามาไหนๆก็มี ACOG แล้วขอเล่นหน่อยแล้วกัน
ครับ
เอาเอาเอา
ครับ เออ
ไปก่อนสองเมตร
<coughs> ขัน
เฮ้ยตรงนี้เว้ยตรงนี้เว้ย
สวัสดีครับ
เอาเข้าหัวเฉยเลยพี่ เฮ้ยเข้าหัวเฉยเลยพี่
มาหรอ
มันอยู่ข้างบนอยู่ข้างนอกเฮ้ยมันมีมุมยิงนี้ด้วยเหรอวะเล่นมาสมัยก่อนไม่รู้เลย
เจนเดี๋ยวโดนเพื่อน มุมยิงตรงนี้โคตรดีเลยพี่ก้องรู้ป่ะ
เจาะละเจาะนี่ละเจาะนี่ละ
อ๋อที่เดิมนะ
เอ้าทำไมเจาะแล้วเป็นรูอย่างงี้วะ อ่าเห็นละ
ผมรอมันอยู่
สวย
รอแล้ว
Op four, last operator standing.
ไอ้ เชี่ยโอพีจัด
มีอีกวะสแกนอยู่
ไม่เล่นนานคิดถึงจัง
สแกนให้อยู่
เอ้ยยิงใครไม่ได้เลยเว้ย
อยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะ
ยิงใครไม่ได้ยิงเพื่อน
ไปไหนแล้ววะ
You're out of time.
อะไรกันเนี่ย
ใช่ วาง
งง งงเลยครับ
เอ้าเฮ้ยใครทักกูบ้าง อ๋อพี่ก้องคิวได้เยอะสุดมันเลยไป
Very good
จับพี่ก้อง
อย่างคูล
เอี่ยง
เขาติด ACOG
เขา
โอ้โห อันนั้นทำไมเขาไม่ติด ACOG วะเพื่อนพาสโซอ่ะเพื่อนนายมี ACOG แล้วทำไมนายไม่ใช้
เรียกว่าเขาลืม
อ้าว
แอด ACOG แม่งอันตรายจริง ดูสิ
บ้าเอ้ยเพื่อนตายหมดเลย
ถ้าออกไปอ่ะซ้ายมือ ยิงล่างไปได้โอเค
Located a bomb.
ตัวนึงพี่
เพื่อน
เออ
Op four, last operator standing.
ดูไซ เอฮะ
ช่วยเพื่อนก่อน ลุกขึ้นมา
เอไม่มี
ไซเอเคลียร์ไปว่าวิ่งวะ ไปแล้วไปแล้วสองตัวพี่เลยห้องเล็กห้องเล็ก ห้องเล็กพี่ห้องที่มี
อ๋อโอเคโอเค
เหนือเหนือเหนือบีโอเค
ประตูพอดี
โดดตายเรียบร้อย
ฮ่าฮ่าฮ่า
Mission successful.
แหมมี ACOG นี่มันดีจริงๆ
เฮ้ยจะมาให้
เอออุ้ย
ตายแล้ว
ออกมาดิมึงออกมาดิ
เออยิงไม่ทัน
กูตายก็ได้
ข่าวตัว เอฟ ซี ข้าพี่ก้อง
อภิมหากล้องไกลอีสปอร์ต
อภิมหาลันเอาบอกเลย
Drop the defuser.
เอ อกล้องไกลอ่ะกล้องแม่งไกลมาก ไอ้มีคนอ้อม
ลาโลกแล้ว
ไอ้ ยิงกันเพื่อน
แอดยิงอะไรเนี่ยเอาพี่แอดมันไม่ได้เอา
แอดสวย
อาร์ ซี สี่ มามันเอา สามหกมา
เออแอดน่าจะไม่รู้แหละว่ามี
สวย
Five seconds.
แล้วใครเขาแปะตรงนี้เนี่ย
ปีกด้วยไปอยู่ปีกด้วยไปอยู่ปีก
ก็จะไปปีกนี่ไง
ใครปิด
Op four
เอ
วะ
อ
bomb. Get ready to engage.
ฮะ
แล้วใครเขาปิดสองอันเนี่ย
ปิดกูด้วย
สวัสดีครับ
ใครมันวางแล้วอะไรเนี่ย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
มีไหมผมไม่ไม่อยู่ไหนวะ
ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
Location is compromised.
ไม่
เออ
พอเพื่อน เดี๋ยวฮีนให้
โอ้ยไกลเหลือเกินอ้าว
ไปแล้วก็ interrogation เอาไปไม่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ฮ่า
พี่คือพี่อยู่ไหน
เฮ้ยเฮ้ย
Op four, last stop standing.
มีอีกตัวนะ
อ่ะฮะ
ไป
เด็ด
อู้ยิงไม่ทัน
ว้าวไอคิวมาพอดีเลยจ้า
ครึ่งหลอดอ่ะ
Bomb.
<laughs> มึงตั้งชื่ออย่างเงี้ยมึงสมควรไหม
ข้างบนมีอ่ะ
ไอ้จะ มาแล้วมาแล้วมา
อันนี้เห็นข่าวปะเนี่ย
อ้าว
อันนี้เห็นข่าวปะ
เออ
ดูไม่เป็นวะ
เออ บ้านะ โดนหัวได้ยังไงกัน ตรงนี้มีตัวหนึ่ง
อ๋อ อ๋อบักกะ
ก็มาดิ มาดิ
ล่างตัว
นี่เลย ตาย
ก็มาดิใส่ปะ
ตายไปแล้ว
อ๋อไหนบอก
หลังยานตัวนึงพี่หลังยานตัวนึงเยเกอร์เยเกอร์
ก็มาดิ
หลังยานเลยเหรอวะนี่กูเล่นกันที่ยานแล้วเหรอเนี่ย
มาแม่อยู่ใส่ละ
ก็มาดิก็มาดิ
อ้าวมาดิมาดิ
กูโดนต่อย
ฮัลโหล
ตบมัน
Op four last stop standing.
เออเออเออเอาเอาเอาใครใครเขายิงไม่โดน
อ้าวอ้าวอ้าวกำลังจะ
Op four eliminated.
กำลังจะไปยิงไอ้นี่เลย
Friendly mission successful.
เคว่ะ
เออเอา
เค ว่ะ
เอามีดฟันได้แล้วเหรอเพื่อนมีดฟันว่ะ เฮ้ยเฮ้อ
เพื่อนเก่งเกินเพื่อน
ฝั่งฝั่งนู้นยิงไม่โดนเอง
ย่อใส่ด้วยย่อใส่ด้วย
ปาดหัวปาดหัว
การยิงของคิวนะครับเราจะมาดูการยิงของคิวกันนะครับ
สวย เฮ้ยมันเข้ามาแล้ว
เอาอย่างไร
เอาไอ้เหี้ย
บ้าเอ้ย
เล็งหน้าตั้งนาน
Op four located bomb.
เฮ้ยลุกเอง ได้อยู่วะ
Protect it.
หน้าด้านพอ
เงียบครับนี่
เอาไปไหนแล้ววะ
ไอ้มันจายิงรูไปแล้ว
บันไดเมนมา บันไดเมนซ้ายขอเยี่ยมเป็นดิไม่หรอกแตก
อ๋อ
อยู่ในห้องอยู่ในห้องอยู่ในห้องข้างห้องเอซ้ายมือนี่แหละ
อ๋ออ๋อ
บันไดบันไดหลังก็มีใน ขวา
เอ้ยเอาไปมันเออ
One op four remaining.
อยู่ในห้องซ้ายมือที่อยู่มุมสุดมุมสุดซ้ายมือ นั่นแหละ
ห้องนั่นแหละ
แต่เดินเอาโดนเฉยอยู่ขวาไอ้เหี้ย
ปั๊มเอ้า เอาเลย เดินมาโดนเฉยเลย นี่มันโยนระเบิดเผื่ออนาคตนี่หว่า เอาไป มาเออ
แล้วมันอยู่ไหนเอ้าแล้วไม่เอา
มันเดินมาจากทางขวา
มันอยู่ในขวา กูเลย
ตรงนี้มีหลังโล่นี่มี
เฮ้ยคิวเราจะเข้าห้องล่างไป เอ้า
ไปนี่นี่แหละ
ออกไปได้
นี่นี่ หลังนะ
แล้ว เอา
เอ้า
ซ้ายนี่หว่า
เอ้า เออไป
เอา เอาแม่
รู้ว่าตากล้องหนึ่งซ้าย
ตาย
เฮ้ย
ซ้ายพี่
มันอยู่บันไดกูยิงวืด
นั่นแหละตรงนี้
คิวทำไมไม่ช่วยพี่
ตายเฉย
โอ้เดี๋ยวผมยิงไม่โดน
ชึบชึบ
หามือมึง
Bomb has been located.
มันจะชะลอเลยน่าจะอยู่ในไซต์แหละ
You have located a bomb.
ว่าอยู่หลังไหม ไม่มี ระวังบนหัวนะเฮดเปิดดูดูดู
อุ้ยไอ้เหี้ยฉลาด
เอ้ามาแต่ใส่วะ
อ่ะ
เออโคตรนิ่งโคตรนิ่งบอกเลย
ก็ ซ้ายไม่รู้อยู่ไหนอ่ะ
เขาอยู่ไหนวะไปวางระเบิดเลย
ไปได้เลย
ขับเลย เพื่อน
เฮ้ย
เดี๋ยวแต่ฝรั่งพี่ก้องเดี๋ยวแต่ฝรั่ง
Must recover the defuser.
นั่นแหละข้างบนหัว
อ๋อแฮด
One friendly operator remaining.
ไม่แฮทมันจอดรู้ไว้ นั่นแหละพี่
The defuser is now secured.
วิ่ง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 ไปห้องเอไหมพี่ก้องนู่นนู่นยาวๆเลย
ก่อน เฮ้ยมันลงบันไดเมนมาบ้าเมื่อกี้เสียง
ช่างมัน เฮ้ยนี่กล้องอยู่ตรงนี้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวก็ไปในห้องเมื่อกี้
จะเข้าห้องจะเข้าห้องข้างขวามือ
Bomb
วู้
เอ้
นี่มันพลังแห่ง
Op four neutralized.
กระ
กดรัวๆเลยครับผม
ปืนนิ่ง
พลังแห่งเอเขา
กดแบบปัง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 
นิ่งๆเลยนะครับ
โอ
โอ้ยอ่ะ
้ very good
ไหนจะ
ขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วใช่
เนี่ยอยู่นี่เลยเนี่ย
เปิดแต้มเลย
สวัสดีครับ เยี่ยมเลย
แดก
เชื่อ
อะไรกันวะเนี่ยเพื่อน อยู่เต็มเลยนั่น แหละ
Op four last stop standing.
มีตัวนึงตัวนึงตัวนึง
You have been spotted. Op four eliminated.
<laughs> เฮ้ยเมื่อกี้คือหันออกไปแล้วตกใจอ่ะโคตรเยอะเลย
Successful.
จริงยัดระเบิดทุกอย่าง
เอาแล้วศพอะไรเต็ม
แหมถ้าเป็นยองแย
ให้มันเล็ง
โดนล่อเฉย
<laughs> ยังงงนี่หันออกอะไรวะเนี่ย ยืนทำอะไรกันเนี่ย
เนี่ยเลกาซี่สลับทีละหนึ่งสลับทีละหนึ่งอย่างชอบเลย่
ใช ตลับเลย มีโล่ด้วยวะ
ทำไมทุกคนไปดันมันหมดเลย
ตายตายดาวลงละ
One op four remaining.
ลูก
สวย
สวยประจำเลย
Friendly victorious. Hostile
ไปต่อนี้แล้ว
มี
bomb has been located by Op four.
อ่า
อ๋อแอดแอดป่ะ
อ้าวโดนหัวกระบาลใครก็ไม่รู้
จะอยู่หน้า
อ้าวโดน เฉยอะไรวะเนี่ย
One op four remaining.
ไม่เอา
มีตัวมีตัวมีตัว
กล้องไม่กล้อง
จัดการมัน
น้องขอ
ไป
Op four eliminated. Successful.
ให้คนแก่เลกาซี่
เหี้ยท่านหลอดแรงยังวะ
เฮ้ย จีจี
เขา
easy ว่ะ
ฝั่งนู้นพี่เมย์ด้วยเขาเท่เลย We won
ให้คนแก่เกมนี้คนแก่เก่าเขาสนุกหน่อย
โคตรเทพ I miss ACOG on Jaeger
แอนสกิน สกินโคเทอร์
อภิมหา ACOG ครับสาม ACOG
ผมเข้ามาในนี้ได้ด้วยวะ
เอ้า
อ้าวลืม
เอ้า
ใครก็ไม่พกอะไร
ก็ไปเลยเตย
เอ้ยได้เล่นด่านนี้แล้ว ด่านบ้าน
เฮ้ยเอาวะ
เฮ้ยไม่ได้เล่นนานมากโอ้
เอาวะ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 
โอ้คิดถึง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 มากเลย
โอ้ย it's my house
แย่งแอดแม่ง
นี่ดีกว่า ด่านนี้มันต้อง ตัวนี้เลย
น่าสนใจยิงผมไปสามด้วยแบบ
มีตัว พี่กองฟิวเลยผมกำลังยิงล่อให้ ฟิวฟิวฟิว
ดูละ
เยี่ยม แม่งจะวิ่งพอดีเลย เต็มตากูเลยอีกหนึ่ง
You located a bomb.
ไงวะ
เอ้ายิงอยู่ในห้องน้ำ โอ้สะบัดเมาส์โดนวีแล้วต้องตาย นั่นหลังหลังหลังไหมหลัง
เห็นแล้ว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 และ
โดนได้ไงอ่ะ
ตรงนี้เลย
ยืนค้างไว้
ไปพี่ ขวามือ นั่นแหละไปโดนไป
ตรงนี้เลยตรงเนี้ยในพี่ติ๊กอยู่เนี่ย
เอ้าตาย
One op four remaining.
ตัวท้ายอยู่นี่เลย
เออเอ้ยมันมันนอนหมอบตรงนั้นเออเรียบร้อย
Op four eliminated.
เอา
Friendly mission.
เออ
เลยไลออนกดคิว
มีแล้วด้วย
ไม่มีแกดเจ็ตอะไรที่คิวไปได้ไปได้ไปเลย
มันจอดไว้มันจอดตีมันจอดตี
ฟิวแล้วจึบจึบ
ไม่ตีได้ไงก็ดีเอา
ตาย
อ้าวได้เฉยว่ะ
เอ้าอยู่ในห้องต่าง
ได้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 
ข้างบนข้างบนข้างบนมีข้างบนเออ
อยู่ข้างบน มันอยู่ข้างบนตัวนึง
ไป
เหมือนอาหารปลาสักอย่าง ขนมปังมาวางไว้
Bomb located by Op four.
เห็นมุมนี้ไม่เคยเปลี่ยนแปลง
ตายตัวหนึ่ง
นั่นอะไรนะนั่นทำไมยิงโดนผมอ่ะกล้อง
ฮะ
ทำไมมันยิงโดนผมไม่โดนยิงพี่วะ
เอ้ยโคตรเท่เลย
เป็นยังดอก
You have been spotted.
เอ๊ะ
โอ้หัวหน้าหัว
เออเมื่อกี้โดนหัวน่ะ
โอ้โหนะเนาะ
อะไรวะ hitbox
อ้าว
Op four eliminated.
กำลังกระโดดเลยตัวลอยเลยเมื่อ
Mission successful.
hitbox ไม่โดน
กี้
hitbox ไม่โดน
เห็นเรากำลังกระโดดเลยดูกำลังกระโดดเลยครับ
ไอ้เหี้ยเลือดสาดเลยหัวแตก
กำลังกระโดดเลยตัวลอยเลย
ไอ้เหี้ยเหมือน เหมือน เหมือนมีคนเหมือนมีคนกำลังวิ่งหนีอะไรสักอย่าง เฮ้ยพ่อหนุ่มหน้าขาว
เฮ้ย
อะไรครับเนาะอะไรครับ
เฮ้ยนี่พี่ก้องเข้าทีม <laughs> ใส่เบอร์พัง
ไอ้ว่าพังว่ะ
อะไรวะมันก็รู้มันก็
เสือพัง เสือพังดิ
ไปดูไปดูไปดูไลฟ์พี่ก้องแบบเอ็กไปดูคลิปพี่ก้องแบบ
ดูไลฟ์
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตัวละครแม่งทำไมมัน